ตลอดเจ็ดวันของความโศกเศร้าของวีรชนผู้สูญเสียจากน้ำมือของฆาตกร นายอภิสิทธิ์ยังคงใช้ความอำมหิตทำการบิดเบือนการสลายการชุมนุมทุกรูปแบบเพื่อรักษาสถานะของตัวเอง ด้วยการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อใส่ร้ายป้ายสีให้กลุ่มผู้ชุมนุมและผู้เสียชีวิต คลิปวิดีโอที่หนึ่ง เป็นภาพการระเบิดกลางกลุ่มทหารที่ถนนดินสอโดยรัฐบาลระบุว่า ทหารถูกโยนระเบิดสังหารเข้าใส่ แต่จากการตรวจสอบของคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือความปลอดภัยประชาชนกลับพบว่าเรื่องดังกล่าวรัฐบาลพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงว่า
A grenade explodes near a group of soldiers who then flee from the scene in Bangkok's worst violence in almost two decades.
ภาพที่เห็น เป็นการระเบิดของระเบิดสังหาร บุคคล แต่พบว่า คลิป วิดีโอดังกล่าว ไม่มีเหตุผลหักล้างดังนี้ ผู้ถ่ายคลิปวิดีโอดังกล่าว ยืนอยู่ห่างจากจุดที่มีประกายไฟและควันประมาณแปดเมตร หากการระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นการระเบิดจากระเบิดสังหารผู้ถ่ายคลิปวิดีโอดังกล่าวย่อมได้รับผลกระทบจาก